สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทฤษฎีในหน่วยที่ 3 เรื่องการสร้างรูปทรงเรขาคณิต 1 นะคะ การแบ่งครึ่งวัตถุ การแบ่งครึ่งวัตถุมีอะไรบ้าง 1. การแบ่งครึ่งเส้นตรงด้วยวงเวียน 2. การแบ่งครึ่งโค้งด้วยวงเวียน วิธีการเขียนแบ่งครึ่งเส้นตรงด้วยวงเวียนนะคะ 1. ทำการลากเส้นตรงยาวออกมา 40 มิลลิเมตร ดังนั้นทำการกำหนดจุดทางซ้ายเป็น A ทางขวาเป็น B แล้วทำการกางวงเวียนออกรัศมี R ต้องมีความยาวมากกว่า1ส่วน2ของเส้นตรง เช่น 25 มิลลิเมตร จากนั้นทำการใช้จุด A และจุด B เป็นจุดกึ่งกลาง และทำการเขียนส่วนโค้ง จุดตัดกันที่จุด C และจุด D จากนั้นทำการใช้ไม้เซตสามเหลี่ยมทาบที่จุด C และจุด D และทำการลากเส้นตรงยาวลงมาตัดเส้น A และ B ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน ต่อมาทางขวามือการแบ่งครึ่งโค้งด้วยวงเวียนนะคะทำการเขียนส่วนโค้ง A และ B แล้วทำการกางวงเวียนออก มีความยาวมากกว่า1ส่วน2ของเส้นโค้ง A และ B เช่น ความยาวอยู่ที่ 25 มิลลิเมตร จากนั้นใช้จุด A และจุด B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วทำการเขียนส่วนโค้งตัดที่จุด C และจุด D พอเราได้ส่วนโค้งและโค้งที่ตัดกันแล้ว จากนั้นทำการใช้ไม้เซตไม้ฉากสามเหลี่ยมทาบที่จุด C และจุด D จากนั้นทำการเขียนเส้นตัดส่วนโค้งลงมา จะได้เส้นส่วนโค้งออกเป็น2ส่วนที่เท่าๆกันทางซ้ายและทางขวา ต่อไปนะคะเป็นการแบ่งครึ่งมุมด้วยวงเวียน การแบ่งครึ่งมุมด้วยวงเวียนทำการเขียนมุมที่เราต้องการที่จะแบ่งนะคะออกมา จากนั้นทำการกำหนดจุดแต่ละมุมคือมุม A มุม B และมุม C จากนั้นทำการกางวงเวียนออกรัศมีอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร ใช้จุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง และทำการเขียนส่วนโค้งตัดกับเส้น A B และเส้น CB ที่จุด D และจุด E จากนั้นทำการกางวงเวียนรัศมีออก 20 มิลลิเมตรอีกรอบ แล้วใช้จุด D และจุด E เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วทำการเขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด F คือบริเวณนี้ ต่อไปทำการใช้ไม้ฉากสามเหลี่ยมทาบที่จุด B และจุด F จากนั้นทำการเขียนเส้นตรง BF แบ่งครึ่งมุม A B และ C ได้เลย ต่อไปเป็นการสร้างเส้นขนาน การสร้างเส้นตรงขนานกัน อันดับแรกทำการเขียนเส้นตรงที่มีความยาวอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร จากนั้นทำการกางวงเวียนรัศมีออกอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร แล้วใช้จุด A และจุด B เป็นการเขียนส่วนโค้ง โดยมีระยะห่างระหว่างจุดพอประมาณ พอเราได้เขียนส่วนโค้งตรงนี้เสร็จแล้ว พอเราเขียนส่วนโค้งเสร็จแล้ว จากนั้นทำการเขียนเส้นตรง C และ D บริเวณผิวของส่วนโค้งที่เราเขียนไว้ เป็นการเสร็จสิ้นการเขียนเส้นตรงขนานกัน ต่อมาการสร้างรูปหลายเหลี่ยม การสร้างรูปหลายเหลี่ยมก็จะมี 1. การสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แรกทำการเขียนเส้นตรง AB ความยาวที่เราต้องการ จากนั้นใช้จุด A และจุด B เป็นจุดกึ่งกลางในการเขียนส่วนโค้งรัศมี R ตัดกับจุด C โดยรัศมี R จะมีความยาวเท่ากับเส้นตรง A และ B พอเขียนส่วนจุดตัดกันที่จุด C แล้ว จากนั้นทำการเขียนจุด C ลากลงมาหาจุด A และจากจุด C ลากลงมาหาจุด B แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเขียนรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้ว ต่อไปเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าภายในวงกลม อันดับแรกทำการเขียนเส้นผ่าศูนย์กลาง2เส้นตัดกันที่จุด O เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็นบริเวณนี้ที่จุด O จากนั้นใช้จุด O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางในการเขียนวงกลมรัศมี R พอเราได้จุดศูนย์กลางแล้ว จากนั้นใช้จุด A จุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งรัศมี R ตัดกับเส้นรอบวงกลมที่จุด B และจุด C และใช้เส้นผ่าศูนย์กลางของจุด O จุดวงกลม จากนั้นทำการเขียนเส้นตรงเชื่อมจุดกันได้เลย โดยจุด B เข้าหาจุด C และจุด C เนี่ยเข้าหาจุด D และจุด D เนี่ยเข้าหาจุด B ตามลำดับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเขียนรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าภายในวงกลม ต่อมาการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยฉากสามเหลี่ยม อันดับแรกทำการเขียนเส้นตรง AB ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีความยาวที่เท่าๆกัน จากนั้นใช้ฉากสามเหลี่ยมทำมุมอยู่ที่ 45 องศา แล้วทำการลากเส้นจากจุด A ลากเอียงขึ้นไปไปหาจุด C และลากจากจุด B ลากเอียงขึ้นไปหาจุด D พอเสร็จแล้ว จากนั้นทำการเขียนเส้นตรงจากจุด A ไปหาจุด D และจุด B ไปหาจุด C โดยทำการเขียนเส้นตั้งฉากกับเส้น AB พอเราได้เส้นตั้งฉากเสร็จแล้ว จากนั้นเขียนเส้นตรง D ไปหา C ขนานกับเส้นตรง A และ B จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมา ต่อไปการสร้างส่วนโค้งสัมผัส การสร้างส่วนโค้งสัมผัสมุมแหลม อันดับแรกทำการกำหนดมุมให้กับสามเหลี่ยมที่เรามี คือมุม A มุม B และมุม C ต่อไปทำการกางวงเวียนรัศมี R ที่เส้นตรง A และ B และ A และ C เพื่อเขียนส่วนโค้งโดยมีระยะห่างระหว่างจุดพอประมาณ ต่อไปทำการเขียนเส้นสัมผัสส่วนโค้งขนานกับเส้นตรง A B และ AC จะได้จุดตัดที่เกิดขึ้นคือจุด D ใช้จุด D เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นทำการกางวงเวียนออกรัศมี R ที่ต้องการ และทำการเขียนส่วนโค้งสัมผัสที่มุม C B A ก็คือส่วนนี้ ต่อไปการสร้างวงรี การสร้างวงรีโดยการกำหนดขนาดความยาวของแนวแกน ดังตารางที่ 3.21 เป็นการเขียนขั้นตอนแสดงการสร้างวงรีโดยกำหนดความยาวของแนวแกน อันดับแรกทำการเขียนเส้นผ่าศูนย์กลาง2เส้นที่จุด O พอเราเขียนออกมาจะเห็นว่าเป็นรูปตัวบวก จากนั้นทำการกำหนดจุด O A คือความยาวรัศมีในการเขียนในแนวนอนของวงรี และจุด OE คือความยาวรัศมีในแนวดิ่งของวงรี พอเราได้จุดตำแหน่งต่างๆแล้ว จากนั้นทำการเขียนเส้นตรงจากจุด A ไปยังจุด E ต่อไปทำการใช้จุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลาง หรือเรียกว่าจุดศูนย์กลางนั่นเอง เขียนส่วนโค้งรัศมี AO ไปตัดกับเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวดิ่งของจุด C พอเสร็จแล้วต่อไปใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งรัศมี E และ C ตัดกับเส้นตรง AE ที่จุด F คือบริเวณนี้ พอเสร็จแล้ว จากนั้นทำการแบ่งครึ่งเส้นตรงของจุด A และจุด F โดยเขียนเส้นตรงตัดกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนวแกน แนวนอนที่จุด G จากนั้นเขียนเส้นตรงต่อมาตัดกับเส้นผ่าศูนย์กลางแนวดิ่งของจุด H คือลากลงมาตรงนี้ พอเสร็จแล้ว จากนั้นใช้จุด G เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางอีกรอบ เขียนส่วนโค้งรัศมี R1 ผ่านจุด A คือบริเวณนี้ และเส้นแบ่งครึ่งเส้นตรง AF คือบริเวณนี้ จากนั้นใช้จุด H เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเขียนส่วนโค้งรัศมี R2 ต่อจากเส้นแบ่งครึ่งเส้นตรง AF ผ่านจุด E ใช้จุด K และจุด L กระทำเช่นเดียวกันกับจุด G และจุด H พอเสร็จแล้วจากนั้นก็จะได้เป็นวงรีขึ้นมาหนึ่งรูป สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนทำการสแกน QR Code นี้เพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ